กรุงเทพดุจเทพสร้างเมืองศูนย์กลางการปกครอง วัดวังงามเรืองรอง เมืองหลวงของประเทศ สวัสดีครับคุณผู้ชม ท่องชุมชนคนเกษตรวันนี้เปิดหัวรายการด้วยคำขวัญมาขนาดนี้ คงจะไม่ต้องบอกแล้วล่ะ ว่าเราอยู่ที่ไหนกัน ใช่แล้วครับ เราอยู่กันที่กรุงเทพมหานคร ถ้าพูดถึงสภาพในชุมชนเมือง ทุกคนต้องนึกถึงบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยน้อย มีจำนวนจำกัดใช่ไหมล่ะครับ แต่วันนี้พวกเราจะพากันมาที่ ศูนย์การเรียนรู้ห้องเรียนธรรมชาติเกษตรอินทรีย์ ณสวนดาดฟ้าสำนักงานเขตหลักสี่ครับ เดี๋ยวจะเล่าที่มาของสวนดาดฟ้าแห่งนี้ไปพร้อมๆกับการชมบรรยากาศนะครับคุณผู้ชม ที่นี่ได้เริ่มก่อตั้งเมื่อปี 2545 ก่อนหน้านี้เคยมีเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาด ได้ปลูกผักปลอดสารพิษเพื่อรับประทานเอง ณบริเวณที่ว่างด้านหลังเขตอยู่แล้วล่ะครับ อยู่ๆมาเจ้าของที่ดินก็ได้มีการขอที่ดินคืน จึงเกิดการเสียดายผักเหล่านี้ หากว่ามีการยกเลิกกลางคัน เพราะว่าผักเหล่านี้กำลังเจริญเติบโตงอกงามเลยทีเดียว พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ทางเขตจึงไม่รอช้า ช่วยกันหาพื้นที่ปลูกผักใหม่ทันทีครับ จนเจอที่ว่างตรงดาดฟ้า ในช่วงนั้นดาดฟ้าของอาคารสำนักงานเขต เป็นพื้นที่เขตชำรุดไม่ได้ใช้ประโยชน์ใดๆ พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็ลงความเห็นตรงกันว่า ที่นี่แหละคือสิ่งที่เราตามหาครับ จากวันนั้นที่ปลูกผักเล็กๆน้อยๆ มาจนถึงวันนี้เติบโตมากเลยทีเดียวเชียวครับคุณผู้ชม ดาดฟ้าแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ 440 เมตรเท่านั้น ที่นี่อย่างที่บอกครับ เขาทำสวนกันมานาน ปลูกผักแบบค่อยเป็นค่อยไป โดยยึดแนวพระราชดำริตามทฤษฎีพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ทรงตรัสไว้ว่า พอเพียงคือทำให้สมฐานะนั่นเองครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับคุณผู้ชม สวนแห่งนี้เติบโตขึ้นทุกปีจากสวนดาดฟ้าเล็กๆ กลายมาเป็นศูนย์การเรียนรู้ในวันนี้ ผมว่าเรามาถึงที่นี่ก็อย่าลืมเช็คอินให้เจ้าถิ่นกันด้วยนะครับ งั้นไม่รอช้าครับคุณผู้ชม ไปคุยกับท่านผอ.เขตหลักสี่กันเลยดีกว่า สวัสดีครับ คุณพี่สมบัติ ผมขออนุญาตถามหน่อยนะครับพี่ การที่เรามาทำสวนบนดาดฟ้าแบบนี้มันได้ประโยชน์อะไรบ้างล่ะครับ
ปัจจุบันนี้นะครับก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับก็ มีการ แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนบ้างอะไรบ้างนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับก็เอาพืชสวนครัวที่ดาดฟ้าที่ปลูกไว้เนี่ยก็มีการแจกจ่ายให้กับประชาชนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงที่วิกฤต ครับก็สวนเกษตรดาดฟ้าที่หลักสี่นะครับก็ ในอดีตนั้นก็ สำนักงานเขตก็มีเรียกงานสวนนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ หาพื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยปลูกพืชผักสวนครัวนะครับเพื่อใช้รับประทานเองนะครับ รอบๆเขตนะครับซึ่งเมื่อก่อนนั้นก็ ที่ว่างเปล่ายังมีเยอะอยู่นะครับแล้วก็พอพื้นที่พัฒนาไปเรื่อยนะครับ บ้านเรือนก็ขึ้นมานะครับทำให้พื้นที่ว่างเปล่านั้นก็หมดไปนะครับ ทางเขตทางเจ้าที่นะครับก็คิดว่า พื้นที่ของดาดฟ้าเราเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ว่างเปล่าแล้วก็เก็บข้าวของเครื่องใช้ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะพัฒนาให้เป็นพื้นที่ ปลูกพืชสวนครัวได้นะครับก็เลยมีแนวคิดที่จะ ทำเกษตรที่ดาดฟ้าเมื่อปีประมาณปี 2554 ครับ คือในอดีตนั้นก็ส่วนใหญ่เป็นเจ้าที่ของเขตหมดนะฮะที่มาทำตรงนี้นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกว่า เจ้าที่สวนเนี่ยนะครับเขาก็มีความสามารถเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่จะปลูกพืชสวนครัวรับประทานเองด้วยแล้วก็แจกจ่ายให้กับข้าราชการลูกจ้างนะครับซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับก็เป็นการประหยัด รายจ่ายนะครับช่วยให้ มีใช้ได้นะครับ
อ๋อ ที่นี่ผมว่าผลผลิตมันออกมาดีมากๆเลยนะครับ ทางเขตได้มีการนำเทคนิคเหล่านี้ไปเผยแพร่ให้กับประชาชนบ้างหรือเปล่าครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยทางเขตเนี่ยมีแนวคิดนะครับว่า จะถ่ายทอดความรู้ตรงนี้ให้พี่น้องประชาชนนะครับเพื่อที่ว่าให้ประชาชนนะ ได้มีความรู้ในการปลูกพืชสวนครัวนะครับไว้ กินเองที่บ้านเพื่อเป็นการลดรายจ่ายให้กับครัวเรือนนะครับ สิ่งนี้เนี่ยทางเขตก็มีการถ่ายทอดความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งตั้งแต่ปี 52 มาเนี่ยนะครับก็มีการถ่ายทอดกับพี่น้องประชาชนเนี่ย ทุกเดือนนะครับประมาณ วันเสาร์นะครับทุกสิ้นเดือนนะครับ
แล้วเปิดอบรมแบบนี้มีการแบ่งกลุ่มกันยังไงเหรอครับ แล้วส่วนมากจะเป็นกลุ่มประชาชนกลุ่มไหนที่ให้ความสนใจบ้างล่ะครับ
รุ่นหนึ่งประมาณสัก 40-50 คนนะครับก็ได้รับความรู้ตรงนี้ไป ทำสวนเกษตรที่บ้านบ้างแล้วก็ ทำไปเป็นอาชีพบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นการถ่ายทอดความรู้กับ ประชาชนนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับก็ เป็นการถ่ายทอดความรู้ให้กับชาวชุมชนนะครับซึ่ง ชุมชนในพื้นที่เขตหลักสี่บางชุมชนนั้นก็เป็นพื้นที่ที่ แคบนะครับแล้วก็แออัดพอสมควรนะครับก็จะมีพื้นที่น้อยนะครับแล้วก็นำความรู้ตรงนี้เนี่ยให้ชุมชนเนี่ยก็ไปเพาะปลูกพืชสวนครัว นะครับในพื้นที่จำกัดเช่นกันครับ
ที่พี่สมบัติบอกว่ามีการจัดอบรมมาตั้งแต่ปี 2552 จนถึงปัจจุบัน แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ดีมากครับเพราะว่าคนที่มา อบรมตรงนี้เนี่ย หลายรุ่นแล้วนะครับแล้วก็นำไป ใช้เป็นประโยชน์ได้มากแล้วก็มีการบอกต่อๆกันนะครับซึ่ง เขตหลักสี่นั้นก็มีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้เรื่องนี้แล้วก็ คิดค้น แนวคิดใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆในการเพาะปลูกนะครับทำฮอร์โมนนะครับหลักคิดในการปลูก ต่างๆเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่เขามีความรู้ความสามารถแล้วก็ประชาชนเขาก็บอกต่อๆกันนะ
แล้วในการทำเกษตรตรงนี้มีงบประมาณจากส่วนไหนมาใช้หรอครับพี่
จริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ของเกษตรดาดฟ้านั้นเราไม่ได้ใช้งบประมาณของราชการเนี่ยเข้าไปดูแลนะครับ ส่วนใหญ่เจ้าที่เนี่ยก็ มีวิธีการในการที่หารายได้มา ดูแลพื้นที่ตรงนี้นะครับซึ่ง การพืชผักสวนครัวที่จำหน่ายบางส่วนก็นำมาดูแลพัฒนาพื้นที่ของเกษตรดาดฟ้าตรงนี้ส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้ารายได้หลักจริงๆแล้วของเจ้าที่นั้นก็ นะครับยัง เขาเรียกยังลงพื้นที่ ที่ว่างๆอยู่ตอนนี้ไปแสวงหาพื้นที่ว่างๆในพื้นที่เขตอยู่แล้วก็ไปร่วมกับทางชุมชนนะครับร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะครับอย่างเป็นหน่วยงานทหารเนี่ยนะพื้นที่ว่างเยอะนะครับเราก็ไปถ่ายทอดให้คนในค่ายทหารนะครับรวมทั้งตัวเองก็ เข้าไปปลูกพืชสวนครัวในนั้นด้วยนะครับซึ่งก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งที่ หลังจากเลิกงานเนี่ยเขาก็ไปทำพืชสวนครัวแล้วก็มีรายได้เสริมให้กับเขาด้วยครับ ที่นี่จะไม่ใช่สารเคมีนะครับก็ใช้เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับหมายถึงว่า ทุกอย่างเนี่ย ใช้ฮอร์โมนนะครับใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดนะครับสารเคมียังไม่ได้ใช้ นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็น ชีวภาพนั้น สารกำจัด ศัตรูพืชต่างๆนี่เขาคิดค้นขึ้นมาเองด้วย ส่วนหนึ่ง โดยใช้ สมุนไพรบ้างนะครับใช้ เอาในที่เขามีเผยแพร่ใน YouTube บ้างแล้วมาพัฒนาบ้างอะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรา ตอนแจกเราไม่ค่อยจะ คือจะเผยแพร่ เร็วนิดนึงหมายถึงว่าพอวันนี้ปุ๊บประกาศปุ๊บพรุ่งนี้ก็แจกเลยอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ถ้าจะขายเนี่ยเขา ก็จะมีขายอยู่ทางเจ้าหน้าที่เขาจะมีขายอยู่ที่บอกว่า เขาก็ไปทำในส่วนที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่า ครับในค่ายทหารบ้างในชุมชนบ้างอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ไปให้ความรู้ ในชุมชนด้วยแล้วก็ตัวเองก็ไปเอาเวลาว่างใช้เป็นประโยชน์ก็คือปลูกพืชสวนครัวเนี่ยก็เอามาจำหน่ายด้วยจริงๆแล้วเด็กเขาไป มีพื้นที่ขายเขาเองนะในตลาดบ้างอะไรบ้างแล้วคนมารับซื้อเองที่เขตก็มี นะครับ คือตรงนี้เนี่ยมัน มีบอกต่อกันไปว่าคือ ทุกวันนี้เราซื้อของที่ตลาดเนี่ยถ้าบอกว่าปลอดสารพิษจริงๆเนี่ยมันไม่ 100% นะแต่ที่เนี่ยเขา ชัวร์ 100% ว่าเราไม่ใช้สารพิษไม่ใช่สารเคมีแน่นอน นะครับประชาชนทั่วไปเขาก็รู้แล้วเขานิยมจะมาซื้อกับทางเจ้าหน้าที่เนี่ย เล็กๆน้อยๆแต่ผลผลิตมันไม่ได้เยอะมากมายถึงขนาดว่า ขายเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นแต่ว่าคนเขารู้เขาก็ มาซื้อบ้างอะไรบ้างครับ
อ๋อ แบบนี้นี่เองครับคุณผู้ชม ยกนิ้วให้เลยครับ ผมถือว่าเป็นความคิดที่ดีมากๆ แถมการทำอะไรแบบนี้ยังทำให้เจ้าหน้าที่และประชาชนได้มีกิจกรรมร่วมกันอีกด้วย ผมคุยเรื่องงบประมาณมาเยอะพอสมควรแล้วครับคุณผู้ชม อยากรู้วิธีการทำสวนแล้วล่ะ เท่าที่ทราบมาก็ไม่ได้มีแค่ตรงดาดฟ้าตรงนี้นะครับ งั้นช่วงหน้า ผมขออนุญาตให้คนของพี่สมบัติ พาคุณไปเดินชมสวนเกษตรกันต่อนะครับคุณผู้ชม อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ กลับมาแล้วครับคุณผู้ชม พ่อแม่พี่น้องกำลังทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ พัก
เขตดอนเมืองนะคะ ก็เลยมีแนวคิดว่าอยู่บ้านนี้ปลูกผักส่งตัวเองเรียนหนังสือนะคะ ก็เลยเห็นที่ว่างข้างๆเขตหลักสี่เป็นที่ว่างก็เลยไปทำ
แล้ววิธีการปลูกต้องทำยังไงบ้างล่ะครับ ดาดฟ้าเป็นพื้นปูนที่ร้อนกว่าดินตั้งเยอะ
ข้างบนนี้มันดาดฟ้ามันเป็นพื้นปูน เราก็ต้องเอาพวกกาบมะพร้าวมาลองก้นก่อนค่ะลองแปลงก่อนนะคะทำแปลงมาตรฐานมันก็ประมาณกว้างเมตร 20ยาวประมาณ4 เมตรหรือจะเอาตามสภาพพื้นที่ที่เรามีอยู่นะคะ
กากมะพร้าวกับดินต้องใส่ในปริมาณที่เท่าๆกันหรือเปล่าครับคุณพี่พุทธ
ซึ่งกาบมะพร้าวนี่เราไม่ต้องซื้อ เราไปเอามาจากซอยอเนกแล้วเราก็มาลอง แปลงก่อนค่ะกาบมะพร้าวนี้3 ส่วนและดิน1 ส่วนนะคะ เราก็มาปลูกผักขั้นแรกเราก็คือ ผักนี้เราจะปลูกตามฤดูกาลถ้าเป็นฤดูหนาวเราจะปลูกพวกกระหล่ำได้กระหล่ำปีกระหล่ำดอกบรอกโคลีได้ แต่ถ้าพวกหน้าร้อนนี่เราจะปลูกพวกผักบุ้งผักโขมคือจะปลูกตามฤดูกาลนะคะ
แล้วเรื่องของปุ๋ยล่ะครับ พี่ใช้ปุ๋ยแบบไหนเอ่ย
ปุ๋ยฮอร์โมนถั่วเหลืองนะคะ ค่ะแล้วก็ปุ๋ยหมักฮอร์โมนถั่วเหลืองนี่เราจะใช้ถั่ว1 กิโลนะคะ แล้วก็กูโคลีน4 ขีดคือ1 กระป๋อง แล้วก็มีมะพร้าวอ่อน4 ลูก แล้วก็มีน้ำส้มสายชูประมาณสัก100 ซีซีนะคะ แล้วก็ยาคู2 ขวด น้ำเปล่า8 ลิตรก่อนเราจะทำเราต้องแช่พวกเมล็ดถั่วเขียวก่อนแล้วเราก็มาปั่นแยกเอาน้ำใช้น้ำ8 ลิตรแล้วเราก็มาหมักไว้ที่เราเตรียมไว้ก็มาหมักไว้ประมาณเดือนหนึ่ง เราก็เอามาใช้กับพวกผักได้ลดก็ประมาณน้ำ5 ลิตรเราใช้แค่2 ช้อน
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองครับคุณผู้ชม แล้วปุ๋ยพวกนี้ต้องรดถี่มากน้อยแค่ไหนล่ะครับ
อาทิตย์หนึ่งเราใช้ประมาณ2 ครั้งลดน้ำผักนะคะ2 ครั้ง
แล้วหลักๆของที่นี่เน้นปลูกพืชชนิดไหนมากกว่ากันที่สุดครับคุณพี่
ก็หมุนเวียนกันไปถ้าแปลงหนึ่งเราถ้าแปลงนี้สมมติว่าเราปลูก พวก กวางตุ้ง ต่อไปเราก็ต้องปลูกคะน้าคือเราจะปลูกหมุนเวียน แล้วก็ปลูกพวกขึ้นช่ายพวกไล่แมลงได้นะคะขึ้นช่ายนี่พวกกลิ่นฉุนแมลงจะไม่ค่อยชอบ ค่ะเราจะปลูกหมุนเวียนกันไป วิธีปลูกเรานี้เราจะเพาะ ต้นเล็กๆก่อนแล้วเราไปเพาะใส่ถาดหลุมแยกใส่ถาดหลุมไว้ประมาณสัก25 วัน พอมันได้25 วันเราก็มาปลูกลงแปลงก็ประมาณ30 วันเราก็เก็บเกี่ยวได้แล้วมันจะคือหมุนเวียนตลอดไปแปลงเราจะไม่ว่างนะคะ ก็คือมีแปรรูปบ้างแล้วก็ช่วงนี้โควิดนะคะ คือเราจะให้ท่านผู้บริหารเขตแจกประชาชนแจกข้าราชการและลูกจ้างของเขตหลักสี่นะคะ คือถ้ามันนี้เราก็คือขายพอได้เมล็ดเงินมาซื้อเมล็ดพันธุ์คือทุกอย่างเราจะไม่ใช้งบประมาณทางราชการนะคะคือเราจะหมุนเวียนทุกอย่างเลยได้มาเราก็ไปซื้อน้ำมีการอบรมบนสวนเกษตรดาดฟ้าด้วยนะคะคือทุกอย่างเราไม่ได้ใช้งบประมาณของกทม.
วันนี้อากาศร้อนจัดจังเลยครับพี่ เดี๋ยวเราพักหลบแดดหาอะไรเย็นๆดื่มกันสักหน่อยให้ชื่นใจ แล้วค่อยกลับมานั่งคุยกันใหม่ในช่วงหน้าครับคุณผู้ชม กลับมาแล้วครับคุณผู้ชม ต่อจากช่วงที่แล้วเราคุยกันค้างคาไว้ ผมกำลังฟังเพลินเลยคุณผู้ชม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาคุยกันต่อในเบรกนี้กันเลยครับ พี่ครับ อากาศร้อนขนาดนี้ บนดาดฟ้าก็อย่างที่เราทราบ มันจะร้อนกว่าพื้นดินอยู่แล้ว แบบนี้พี่รดน้ำถี่ขนาดไหนเหรอครับ
คือรดน้ำจะ2 เวลานะคะ ช่วงเช้าเวลาหนึ่ง ค่ะตอนเย็นก็เวลาหนึ่งค่ะจะลดสองช่วงนะคะทุกวันค่ะ
แล้วส่วนข้างล่างที่เป็นพื้นดินนี่เหรอครับพี่
ข้างล่างนี้จะไม่ค่อยเหมือนกันค่ะข้างล่างนี้จะใส่พื้นดิน ก็คือจะลดวันละครั้งนะคะข้างล่าง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วช่วงที่จัดอบรมต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไหมครับ แล้วตัวพี่พุทธเองเป็นวิทยากรเองหรือเปล่า
ฟรีทุกอย่างเลยค่ะคือ พี่กับน้อง แหม่มที่อยู่ข้างบนค่ะดาดฟ้าแหม่มส่วนมากแหม่มจะเป็นวิทยากรพูดนะคะ ค่ะพี่ก็จะดูแลควบคุมอีกทีนึง
ไหนๆก็มาแล้วครับคุณผู้ชมวันนี้ ทีมงานขอหยิบผักติดไม้ติดมือไปทำอาหารรับประทานเองที่บ้านจะได้ไหมครับ พี่ๆเขาใจดีมากเลยครับคุณผู้ชม ช่วยกันตัดผักให้พวกเราทีมงานท่องชุมชนคนเกษตรกันใหญ่แหมก็ต้องขอบคุณล่ะครับงานนี้ประทับใจสุดๆไปเลย ระหว่างที่รอพี่ๆเขาตัดผัก ก็ขอช่วยพี่เขาประชาสัมพันธ์เรื่องศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นิดนึง ที่นี่จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าเยี่ยมชมได้ทุกวันนะครับคุณผู้ชม สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลย ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะไม่มีการจัดอบรม แต่ยังไงก็อย่าลืมแวะมากันนะครับ เวลาใกล้หมดหมดเวลาครับคุณผู้ชม พี่พุทธมีอะไรจะแนะนำถึงคนที่สนใจในการทำเกษตรบ้างไหมล่ะครับ
ที่ง่ายๆนะคะถ้าท่านใดสนใจก็คือ มาที่เขตหลักสี่ได้เลยค่ะจะมีวิทยากร สอนทุกท่านนะคะหรือว่าท่านใดสนใจก็ มาดูตรง อาคารสำนักงานเขตหลักสี่สวนเกษตรดาดฟ้าหรือว่าจะมาดูตรงนี้นะคะแปลงผักของ ชุมชน สัมภวุฒิเบาที่1นะคะ คือสามารถมาดูได้ทุกเวลาเลยนะคะอันนี้ประมาณ2ไร่ค่ะ ค่ะแต่ก่อนเป็นที่รกร้างว่างเปล่านะคะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นพื้นที่สีเขียว สามารถกินได้นะคะ คือ จะเป็นการ ลดค่าใช้จ่าย เพิ่มรายได้ในนี้นะคะใน ชุมชนหรือว่าเจ้าหน้าที่ของเขตหลักสี่นะคะ แล้วผลผลิตก็รุ่นนี้มะเขือก็ จะไปให้ท่านผู้อำนวยการเขตแจกรายการกับประชาชนอีกรอบหนึ่งสิ้นเดือนนี้ค่ะ คือ ทหารบอกว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่พื้นที่รกร้างว่างเปล่าก็เลยอยากจะให้ทางเขตมาช่วยแบบ เปลี่ยนพื้นที่ที่มันรกร้างมาเป็นพื้นที่สีเขียวหรือปลูกผักแล้วก็ผักปลอดสารกินแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ คุณภาพชีวิตก็ดี จิตใจ มันอยู่ที่ ใจเรานะคะปลูกด้วยใจ ใส่ด้วยความรัก ทุกอย่างมันจะสวยออกมาตามที่น้องๆเห็นนี่แหละค่ะ
โอเค โอเค ไปว่าตกลง หากใครสนใจก็ติดต่อตามที่พี่พุทธให้ไว้เลยนะครับ ตอนนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับคุณผู้ชม ขอบคุณสำหรับท่านผอ.สมบัติและพี่พุทธมากๆนะครับสำหรับวันนี้ พวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่ได้ทุกวันพฤหัสและวันศุกร์เวลา 11 โมงทางช่อง 5 แห่งนี้ครับผม